ครับ ตอนนี้ก็ โอ้ยหมุนยังไงนะครับ หมุนอุปกรณ์หมุนยังไง หมุนไม่เป็นครับ เอาแนวตั้งก็ได้ ทำผานยกร่องนะครับ เอ้ยขานี่หลุดครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเชื่อมก่อนครับ ให้ไปดู โอ้ ขออภัยด้วยนะครับ ทรายโดน นี่นะครับ อันนี้ที่ไลฟ์สดเพราะว่าความจำมือถือเต็มนะครับ ก็เลยไลฟ์สดครับ ก็ นี่ ขึ้นโครง มันสะดุดไหมครับ ตอนนี้ก็ รอติดตัวนี้ครับ พอดีเพิ่งสั่งตัวนี้ เขากำลังมาส่งครับมาใส่ตรงนี้ครับ ทำเป็นข้อลาก นี่หนีบครับ ถ้าขยับก็คลายน็อตตัวนี้ เลื่อนเข้าเลื่อนออกเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็ใส่ผ่านตายตัวเลยครับ นี่ข้อลากเก่า อันนี้จะทำที่ใส่ข้อลากนะครับ นี่ครับ ถ้าทำผานยกร่อง ผานต้องเลี้ยวแบบนี้นะครับ จะไปเลี้ยวให้มันเลี้ยวต้านดินเหมือนผานไถไม่ได้นะครับ มันไม่ค่อยสาดดินครับ ถ้าแบบนั้น ต้องให้เฉียงเฉียงแบบนี้ครับ คิดว่านี่ ให้ตัวข้างหน้ามันนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งข้างหน้าเหมือนมันวิ่งตรงๆครับ คิดว่ามันตรงแบบนี้ครับ เพราะว่ามันโค้งนะครับ ถ้าไปเลี้ยวเหมือนผานไถให้มันต้านดินออกมา ไถไม่เป็นหรอกครับ ไม่มีน็อต เกือบหมดเหล็กเส้นหนึ่งนะครับเนี่ย ให้ดูแถวนี้ครับ ตัวนี้จะยึดตรงกลางอีกนะครับ ไม่ใช่แค่นี้ อันนี้ก็จะส่งไปที่ อุบลครับ แล้วมาดูผานครับ อันนี้คือโครงไอตัวไถหญ้าในไร่มันนะครับ นี่ผมทำรูตัวนี้ด้วย ไว้ใส่ที่ปรับผานตรงนี้อีกครับ ไม่ผานขุดมัน อันนี้ก็ตัวของผมครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ครับ ไม่ใหม่แล้วครับทำนานแล้วเลย แต่ยังไม่ได้ไปลองดูครับ ที่ตั้งองศาขึ้นอีกครับ มันจะสูง อันนี้เหล็กก็ ค่อนข้างหนาอยู่ครับ หน้าสองครับเหล็ก อันนี้ไปตัดฉากผิดครับ จะใส่ฝั่งนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ ตัดผิดข้าง คือที่ไลฟ์สดเพราะว่า มือถือมันความจำเต็มนะครับ มันถ่ายคลิปไว้ไม่ได้ วิดีโอยังเยอะอยู่ครับที่ยังไม่ได้ตัดต่อ พอดีไม่มีเวลา ตัดต่อครับ เดี๋ยวจะ มีคลิปตอน ที่ทำอีกนะครับ ที่ได้อะไรมาครบ ตอนนี้ยังขาดอีกเยอะ นี่ครับ ที่ทำแบบนี้ครับถ้าประกบ คิดว่ามันน่าจะบิดมากกว่าที่ทำแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาชนประกบกัน คิดว่าเวลาไถ เวลาเรากดมากๆมันน่าจะบิดตัวนี้ครับ แต่ถ้าเราทำห่างแบบนี้ มันจะรับน้ำหนักน้อยครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ประมาณนี้